สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชม พี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 มีนาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างคือเก่าจ้า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าเด่นบนถ้าหนึ่งบ่มาว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าอาจารย์กัปตันเนาะจ้า 789 เฮ็ด 6 กลับว่าซั่นจ้าพี่น้อง ผู้ใดติดตามผลงานหรือว่าเคยเห็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ ก็พิจารณาเป็นแนวทาง ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกยายไพศรีแหน่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสูตรใหม่เด้อว่าซั่นจ้า เพิ่นว่ามาใหม่ และยายไพศรีก็ลงครั้งนี้เป็นครั้งแรกเนาะจ้า เพิ่นให้มามี 480 481 490 491 580 581 591 590 เพิ่นว่าออกไปแล้ว เพิ่นตัดออกไปเนาะจ้าพี่น้อง จากแนวทางของเพิ่น ผู้ใดติดตามแนวทางเพิ่นก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าชุดเดียวเสียวทั้งประเทศ ทั้งประเทศว่าซั่น ทั้งประเทศปะนาเว้า ขอโทษขออภัยหลายๆ จ้าพี่น้อง เพิ่นบอกว่า 16 มีนา 65 ว่าซั่นเนาะจ้า สามตัวข้างเทิงว่าซั่น 037 038 483 และ 484 จากแนวทางชุดเดียวเสียวเทิงประเทศว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้า ใจรักอีหยังเบอร์นี้เนาะว่าซั่นจ้า เพิ่นว่ายายไพศรีก็ลงให้เบิ่งอยู่เนาะจ้า งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่า 5 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าออก 905 ข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกว่า 9 ว่าซั่น ใจรักเบอร์นี้เด้อว่าซั่น 9 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่ากะขอให้โชคดีว่าซั่น ผู้ใดติดตามผลงานของเพิ่นอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทาง หรือว่าจะมา 59 เนาะจ้าพี่น้อง กะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า สายล็อกวงในว่าซั่นจ้า เพิ่นว่างวดที่แล้วก็ลงให้ดู ส่วนว่าไทยพร้อมมาทั้ง 05 และ 07 ว่าซั่นจ้า สายล็อกวงในงวดนี้จ้า มี 24 32 56 78 26 52 59 และ 79 บนล่างไปกลับนำเด้อ ขอให้โชคดีว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่แนวทางของอาจารย์สามารถเนาะจ้า มื้อเช้าลง 10 10 บนล่างเนาะจ้ะ อันนี้หน่วยบนอย่างเดียวเนาะจ้ะ หน่วยบนอย่างเดียว งวดที่แล้วเข้า 5 เนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นมาหน่อยแน่เนาะจ้ะ หน่วยบนว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 07 89 มาตัวใดตัวหนึ่งหลักหน่วยข้างเทิงว่าซั่น มาเบิ่งสูตร 4 เพิ่นจ้า เพิ่นว่าสูตร 4 เนาะ เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วก็เข้า 5 คือกันจ้า ก็เพิ่นก็เลยว่า 04 67 89 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าชนกันที่ 0789 เนาะจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทาง ตัด 4 กับ 6 ออกไปเนาะจ้า ก็ชนกันอยู่ที่ 0789 แนวทางหลักหน่วยข้างเทิงสูตร 4 และเพิ่นบ่มีสูตรก็สิอันนั้น ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้จากแนวทางหลักหน่วยข้างเทิงของอาจารย์สามารถเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าดับล่างทุกหลักของแอดแมงปอว่าซั่นจ้า เพิ่นว่างวดที่แล้วดับ 8 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ งวดนี้ดับ 6 ว่าซั่น คันเป็นงวดก่อนก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะจ้าพี่น้อง จากแนวทางเลขดับแอดแมงปอ ถ้าเป็นของงวดที่แล้วยายไพศรีก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า เพิ่นบอกว่าเลขเด่นล่างของแอดยุทธว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเด่นล่าง 4 5 6 ว่าซั่นเนาะจ้า แอดยุทธเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า เด่นล่างตู่นักคำนวณว่าซั่น ตู่นักคำนวณเพิ่นบอกว่า ให้ 1 มาเด้อข้างล่างงวดนี้ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ แล่นล่างตัวเดียวคือ 1 81 จะมาไหมเนาะว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า ใบตองเขียวว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ คนปลดหนี้แจกฟรีทุกงวดว่าซั่นจ้า ใบตองเขียวเพิ่นว่า 24 25 28 94 95 และ 98 จากแนวทางใบตองเขียวเนาะจ้า เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะจ้าพี่น้องเนาะ คันเว้าเร็วไปก็ขอโทษเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางชุด 3 ตัวของแอดพหัสเนาะจ้า ชุด 3 ตัวงวดที่แล้วเข้า 90 ให้ 509 เนาะจ้า ออกตัวโต๊ดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แล้วก็มี 07 ข้างล่างเนาะจ้า งวดนี้เพิ่นให้มา 821 831 สองตัว 83 ตัวเดียวแคนๆ ว่าซั่นจ้า จากแนวทางของแอดพหัสเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเม็ดเดียวล่างของอาจารย์กฎกาฬสินธุ์ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่ากะพิจารณาเป็นแนวทางล่างเม็ดเดียวแคนๆ ฟัน 19 รอง 97 96 67 17 และ 16 ว่าซั่น จากแนวทางของอาจารย์กฎกาฬสินธุ์เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ล่างเม็ดเดียวแคนๆ ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้า DAD ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าโดนๆ เพิ่นจะมาเทื่อหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องจ้า งวดที่แล้วเข้าคู่โต๊ด 09 กับ 05 ตรงๆ เลขท้ายเนาะจ้า งวดนี้ 42 62 39 58 98 23 72 และ 74 จากแนวทาง DAD ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้า คู่โต๊ดข้างเทิงว่าซั่นจ้าพี่น้อง ของตี๋เล็กเนาะจ้าพี่น้องจ้า เด่นบนมีอยู่ 2 สูตรเนาะจ้ะ สูตรหนึ่ง 7 กับ 8 สูตรหนึ่ง 0 กับ 2 จับมา 70 72 80 และ 82 จากแนวทางคู่โต๊ดบนของตี๋เล็กเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้นักคำนวณตัวหนังสือเพิ่นก็ตัวน้อยๆ งามๆ เนาะจ้ะพี่น้องจ้า งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าวิ่งข้างเทิง 0 เนาะจ้ะซั่น เพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มา 05 05 07 ว่าซั่น งวดนี้วิ่งข้างเทิง 6 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 60 61 และ 62 เพิ่นจับมาให้เรียบร้อยเนาะจ้า นักคำนวณบ้านนอกคนเดิมว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ ก็ขอขอบคุณแนวทางของเพิ่นที่แบ่งปันมาให้เฮาได้เบิ่งได้ชมเนาะจ้าพี่น้อง ผู้ใดมักแนวทางเพิ่นก็แคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นเอามาจับคู่กันให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง สี่สูตรว่าซั่น ชนกันหลักหน่วยที่ห้าสำนักชนกันที่หลักหน่วย 1 ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า ชนกันที่หลักหน่วยข้างบนก็คือ 1 ว่าซั่น สี่สำนักชนกัน 5 กับ 8 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่ามีอยู่ห้าสำนักชนกันเบิดทุกสำนักก็คือ 1 แต่ว่าอีกสี่สำนักชนกันอยู่ที่ 5 กับ 8 ว่าซั่น พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าพี่น้อง มักตัวใดก็จวดจาด อันนี้คือหลักหน่วยข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้อง มีอยู่ห้าสำนักชนกัน 1 เลข 1 ตัวเดียว อีกสี่สำนักชนกันบ่มี อีกสำนักหนึ่งก็มี 5 กับ 8 เนาะจ้า เน้นที่หลักหน่วยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าแล่นบนตัวเดียวแคนๆ 5 ว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วแล่น 0 งวดนี้ยายไพศรีก็ได้ 5 ข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้อง 5 ข้างเทิง 8 ข้างล่างว่าซั่น คันบ่เดินดีก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะจ้า เลขวิ่งก็มีเข้ามีหลุดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า เลขลับเฉพาะสายทหารว่าซั่น 16 มีนา สองตัวล่างว่าซั่น 7 ตัวเดียวแคนๆ ว่าซั่น ข้างล่างเพิ่นว่าเนาะจ้า 17 27 37 และ 47 วิ่งข้างเทิงตัวเดียวก็คือ 8 ว่าซั่นจ้า 683 684 สองตัวกับ 83 84 85 และ 86 ว่าซั่น จากแนวทางเลขลับเฉพาะสายทหาร ยายไพศรีว่าน่าจะเป็นของซองแดงบ่จ้า เพราะว่าซองแดงเพิ่นหายไป อันนี้มาแทนเนาะจ้า หายไปงวดที่แล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นแนวมาแทนเนาะจ้า คันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ เพราะว่าซองแดงเพิ่นบ่มา งวดที่แล้วซองแดงก็บ่มา แต่ว่าเลขลับอันนี้มาแทน เลขลับอันนี้มาเป็นงวดที่แล้ว เป็นงวดแรกเนาะจ้า พี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้า คันแม่นก็คอมเมนต์เข้ามาบอกยายไพศรีแหน่เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า เลขประมูลว่าซั่นจ้า ของ นขก เนาะจ้าพี่น้อง 16 มีนา ฟัน 3 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า คันเพิ่นเปลี่ยน ก็เพิ่นบ่ได้เปลี่ยนดอกเนาะจ้า ฟัน 3 503 302 533 ว่าซั่น สองตัวกะ 31 34 35 และ 39 เลขประมูลของ นขก มาชัวร์ว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ และจะมีอีกสูตรหนึ่งเนาะจ้า เพิ่นจะเอารูปเพิ่นใส่นำจากแนวทางเลขประมูลหนุ่มขอนแก่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า @ใบฟ้าว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า 16 มีนาเนาะจ้า @ใบฟ้าว่าซั่น สามตัว 924 928 5258 ว่าซั่น สองตัวเพิ่นกะ 24 28 29 54 58 และ 59 จากแนวทาง @ใบฟ้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า แต้มรวมหน่วย แต้มรวมข้างเทิงว่าซั่นจ้า 110 หน่วยว่าซั่นของ @สตางค์เนาะจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นบอกว่ามาข้างเทิงว่าซั่นจ้าพี่น้อง 74210 แต้มรวมข้างเทิงมาได้ทั้งหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย บางครั้งอาจจะมาฮอดสามโต อันนี้ของ @สตางค์เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ตู่นักคำนวณว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าตู่นักคำนวณจัดมาแล้วสองตัวว่าซั่นจ้า มาได้ทั้งบนและทั้งล่างเนาะจ้า 85 21 และ 76 จากแนวทางตู่นักคำนวณว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายด้วยเน้น 10 หน่วยข้างเทิงว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าของอาจารย์มังกรเมลัยเนาะจ้า งวดที่แล้ว 9 กับ 0 ว่าซั่น เข้าหลัก 10 เนาะจ้าเนาะ เพิ่นบอกว่าเน้นหลัก 10 และหลักหน่วยว่าซั่น งวดนี้ 7 กับ 8 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเนาะจ้า พี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางของอาจารย์มังกรเมลัยเนาะจ้าเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเนาะจ้า วาจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วน หรือว่ายายไพศรีอ่านตัวเลขผิด หรือว่ายายไพศรีเว้าเร็ว ก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เนาะจ้าเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า